สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแขกอีกแล้วนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ กระทงนะคะ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะของไทยเรานะคะ มีกิจกรรมต่างๆมากมาย แต่ก่อนอื่นเลยเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของความหมายและความสำคัญของวันลอยกระทงกันค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของไทยนั่นก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้ความเป็นมาและก็ความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันก่อนเลยค่ะ วันลอยกระทงนะคะจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะจะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองวันลอยกระทงนะคะเป็นวันสำคัญทางประเพณีของไทยเป็นการนำกระทงนะคะไปลอยน้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคาเพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้ใช้น้ำและดื่มกินตลอดจนเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำค่ะเด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย ใช่ค่ะวันลอยกระทงปีนี้นะคะตรงกับวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆคุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันลอยกระทงกันนะคะ กิจกรรมแรกนะคะนั่นก็คือการประดิษฐ์กระทงเล็กใหญ่ค่ะไปลอยในแม่น้ำและการปล่อยโคมลอยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดกิจกรรมประกวดต่างๆเช่นการประกวดกระทงการประกวดนางนพมาศนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปก็จะเป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำค่ะ เช่นกระทงที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะอาจจะเป็นกระทงใบตองหรือเป็นกระทงที่ทำจากต้นกล้วยนะคะเด็กๆและกระทงขนมปังค่ะสามารถนำเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะแต่จะมีกระทงบางประเภทที่ไม่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเช่นกระทงโฟมค่ะเนื่องจากโฟมนะคะจะมีการย่อยสลายค่อนข้างนานค่ะซึ่งไม่นิยมนำมาลอยกระทงนะคะ ต่อไปจะเป็นการทำความสะอาดดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในน้ำนะคะเช่นขุดลอกคูคลองเก็บขยะรอบๆคูคลองนั่นเองค่ะ และเด็กๆไม่ควรทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะคะ ให้แม่น้ำเน่าเหม็น ถ้าเราไม่มีน้ำกินน้ำใช้ เราก็จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เด็กๆ วันลอยกระทงปีนี้เด็กๆ ก็อย่าลืมออกไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ และที่สำคัญก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับความหมายและความสำคัญของวันลอยกระทง พร้อมทั้งมีกิจกรรมต่างๆ มากมายในวันนั้นนะคะ อ่าสำหรับวันลอยกระทงในปีนี้ ก็คือตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ อ่าเอาละค่ะสำหรับการบ้านวันนี้ที่จะฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปกระทงตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งเข้ามาให้ครูแขกนะคะ ครูแขกจะคอยชมผลงานของเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ